พอเข้าสู่เดือนที่แปด เราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ การเก็บเกี่ยวจะเลือกเก็บผลที่สุกโตเต็มที่ ผิวจะมีสีส้ม สามารถรับประทานได้เลย และผลที่ผิวเริ่มมีแต้มสีส้มปนเขียวก็สามารถเก็บเกี่ยวได้เช่นกัน แต่หลังการเก็บเกี่ยวสามารถนำไปห่อหนังสือพิมพ์ไว้ เพื่อป้องกันรักษาสภาพผิวไม่ให้ช้ำและเกิดความเสียหายได้ ไปชิมผลสดกัน น้ำหนักผลเฉลี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าถึงสอง กิโลกรัม เนื้อสีส้มแดง กรอบ มีกลิ่นหอม และรสชาติหวาน รสชาติจะหอม หวาน อร่อยแค่ไหน ลองไปฟังเสียงตอบรับจากผู้ชิมค่ะ
หวานเนื้อแน่น หอม
ไม่ต้องเอาละ อืมแซ่บตัวนี้ แซ่บไปดิหอม
เหมาะขนาด